ในคลิปก่อนหน้าเรามีอัปเดตโปรเน็ตสำหรับเบอร์เก่าของ ทรูกันไปบ้างแล้ว ในคลิปนี้เราจะมาดูโปรของการเปิดเบอร์ใหม่กันบ้างนะครับ ลองเอาข้อมูลไปเปรียบเทียบกันดูครับว่าแบบไหนมันจะคุ้มมันจะตอบโจทย์กับการใช้งานของเรามากกว่ากัน ส่วนรายละเอียดของเบอร์ใหม่จะมีอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ อยู่ช่องมิสเตอร์ฟานนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปอัปเดตโปรเน็ตซิมเติมเงินเบอร์ใหม่ของ ทรู ประจำเดือนธันวาคมปี 2567 นะครับ คือในคลิปก่อนหน้าเรามีอธิบายโปรของเบอร์เก่า ทรู ไปบ้างแล้ว ใครที่ยังไม่ดูแนะนำกดเข้าไปดูกันก่อนนะครับ ส่วนในคลิปนี้จะมีเฉพาะโปรของการเปิดเบอร์ใหม่หรือย้ายค่ายเบอร์เดิมเท่านั้นนะครับ คือปกติโปรของการเปิดเบอร์ใหม่ราคามันจะถูกกว่าโปรของเบอร์เก่าไประดับหนึ่ง แต่โปรที่คุ้มที่สุดมันก็ไม่ใช่ตัวที่ถูกที่สุดเสมอไป มันยังมีปัจจัยอื่นๆที่ต้องเอาพิจารณาร่วมกับการตัดสินใจอยู่ครับ อย่างเรื่องของตัวเครื่อง ถ้าคุณมีโทรศัพท์แค่เครื่องเดียว แล้วเครื่องที่คุณมีเป็นเครื่องที่ใส่ได้แค่ซิมเดียว แถมซิมเดียวที่คุณมีนั่นน่ะเบอร์เดียวนั้นน่ะ คุณก็เอาไปผูกกับแอปนู่นนี่นั่นเอาไว้เยอะแยะเลย จะยกเลิกจะเปลี่ยนเบอร์มันก็ทำได้ค่อนข้างยาก แต่ถ้าโทรศัพท์ของคุณมันใส่ได้2ซิม อันนี้ทางเลือกของคุณมันก็เยอะขึ้น อย่างที่ผมเคยบอกเอาไว้ในหลายๆคลิปก่อนหน้า พวกโปรของการเปิดเบอร์ใหม่ลักษณะเนี้ย ถ้าจะเอาให้สะดวกที่สุดนะ แนะนำให้ใช้ร่วมกับโทรศัพท์ที่ใส่ได้2ซิมครับ เอาแบบง่ายสุดเลยนะ เอาเบอร์หลักของคุณน่ะ เอาไปเปลี่ยนเป็นซิมเติมเงิน แล้วก็ค่อยๆเติมเงินเลี้ยงเบอร์เอาครับ เดือนละ10 บาท 20 บาท เติมทีนึงมันก็ได้ 30 วัน เติมแบบนี้ไปเรื่อย เพราะเบอร์หลักที่เอาไปผูกกับบัญชีธนาคารผูกกับเขาอะไรไว้เนี่ย ส่วนมากมันก็ใช้แค่รับ SMS รับ OTP เท่านั้นครับ ขอแค่เบอร์มันยังมีวันใช้งานอยู่ ยังไงยังไงมันก็ใช้งานได้ครับ อันนี้คือถาดที่1นะครับ ส่วนถาดที่2อันนี้คุณจะไปเปิดเบอร์ใหม่ เปลี่ยนเบอร์ หรือจะเลือกใช้โปรของเบอร์ใหม่อะไรยังไง ก็เอาตามที่สะดวกได้เลยครับ ต่อให้โปรมันใช้งานได้แค่ 6 เดือนหรือ 12 เดือน มันก็แค่คุณต้องปิดเบอร์เดิมแล้วไปเปิดเบอร์ใหม่ หาโปรของเบอร์ใหม่ใช้ได้เรื่อยๆ อันนี้คือคร่าวๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้จะให้ทุกคนต้องมาใช้วิธีนี้เหมือนกันหมดนะครับ แต่ละคนก็มีวิถีชีวิตมีการใช้งานที่แตกต่างกัน อันนี้ผมแค่ไกด์ให้เป็นไอเดียเท่านั้นนะครับ เอาจริงๆถ้าหาโปรมาใส่เบอร์เก่าได้ อันนั้นคุ้มสุดสะดวกสุด อย่างที่บอกก่อนจะตัดสินใจเปิดเบอร์ใหม่อะไรยังไง ให้ลองเอาเบอร์เก่าที่มีไปตรวจเช็คโปรให้ดีก่อนครับ ลองเอาโปรที่ผมแจ้งไว้ในคลิปนี้ ลองเอาพิจารณาร่วมดูก่อนว่ามันโอเคไหม มันตอบโจทย์การใช้งานของเราหรือเปล่า เอาไว้ให้มันไม่ตอบโจทย์จริงๆ ต้องการจะหาโปรของเบอร์ใหม่มาใช้เพิ่มอีกสักเบอร์หนึ่ง ก็มาดูรายละเอียดโปรของการเปิดเบอร์ใหม่กันต่อได้เลยครับ สำหรับคำว่าเบอร์ใหม่ในที่นี้จะรวมถึงการย้ายค่ายเบอร์เดิมด้วยนะครับ ถ้าคุณใช้งานในค่ายอื่นอยู่ แล้วอยากจะย้ายค่ายมาใช้ซิมของ ทรู เนี่ย พอคุณย้ายมาเสร็จก็สามารถสมัครโปรในคลิปนี้ได้เหมือนของการเปิดเบอร์ใหม่เลยครับ แต่ก็ต้องภายใน 7 วันหลังจากคุณทำรายการย้ายค่ายเรียบร้อยเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิน 7 วันไปแล้วจะสมัครไม่ได้นะครับ ของการเปิดเบอร์ใหม่ก็เช่นกัน คุณต้องมาสมัครโปรในคลิปนี้ภายใน 7 วัน หลังจากที่คุณทำรายการลงทะเบียนเรียบร้อยเหมือนกันนะครับ โอเคสำหรับโปรของการเปิดเบอร์ใหม่ที่น่าสนใจตัวแรกจะเป็นโปรเน็ต Max Speed 100 GB เดือนละ 399 บาทครับ ตัวโปรจะให้เป็นเน็ต Max Speed หรือเน็ตความเร็วสูงสุดมา 100 GB บวกกับเน็ต Max Speed ที่เขาแถมให้ 20 GB เบ็ดเสร็จรวมมาก็เท่ากับว่าคุณจะได้เน็ตความเร็วสูงสุดเนี่ยไปใช้งานเดือนละ 120 GB แล้วพอคุณใช้งานเน็ต Max Speed หมด 120 GB มันจะติด FUP หรือ FUP ลงไปที่ 1 Mbps ให้คุณแบบไม่อั้นครับสำหรับใครที่สนใจสมัครโปรตัวนี้ หลังจากคุณเปิดเบอร์ใหม่หรือย้ายค่ายเบอร์เดิมมาเรียบร้อยก็ให้คุณเติมเงินเข้าไปในซิม 399 บาท แล้วกดรหัสดอกจัน 900 ดอกจัน 7599 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกได้เลยครับ อ๋อแล้วก็โปรตัวนี้มันจะมีแต่เน็ตนะครับไม่มีโทรนะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้โปรตัวนี้แล้วอยากได้โทรฟรีด้วย อันนี้คุณต้องสมัครเป็นโปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายเพิ่มเอาครับ สำหรับโปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายตอนนี้จะอยู่ที่เดือนละ 59 บาทนะครับสามารถโทรได้ไม่อั้นทุกเครือข่ายเลย จะมีข้อจำกัดเดียวก็คือโทรได้ไม่เกินครั้งละ 15 นาทีครับแต่พอคุณโทรครบ 15 นาทีคุณวางสายและโทรใหม่ได้เรื่อยๆเลย ถ้าใครสนใจจะสมัครโปรโทรฟรีเพิ่ม หลังจากที่คุณสมัครโปรเน็ตเสร็จก็ให้คุณเติมเงินเพิ่มเข้าไป 59 บาท แล้วกดรหัสดอกจัน 900 ดอกจัน 1883 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกได้เลยครับ แล้วก็ย้ำนะครับโปรโทรฟรีตัวนี้คุณต้องสมัครโปรเน็ตให้เรียบร้อยก่อน ถึงจะสมัครเพิ่มได้นะครับ คุณไม่สามารถสมัครโปรโทรฟรีเปล่าๆได้นะครับ โอเค ต่อไปก็เป็นโปรตัวที่ 2 นะครับ ตัวนี้จะให้เป็นเน็ต Max Speed มา 20 กิกะไบต์บวกกับเน็ต Max Speed ที่เขาแถมให้ 20 กิกะไบต์ก็เท่ากับว่าคุณจะได้เน็ต Max Speed ไปใช้งานทั้งหมดเดือนละ 40 กิกะไบต์ แล้วพอคุณใช้งานหมดครบ 40 กิกะไบต์ปุ๊บเนี่ย มันจะปรับความเร็วลงมาที่ 15 mbps ให้คุณ 60 กิกะไบต์ครับ แล้วพอคุณใช้งานครบ 60 กิกะไบต์มันจะปรับความเร็วครั้งหนึ่งลงมาเหลือ 1 mbps แล้วก็จะได้โทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายพ่วงมาในโปรด้วย โทรได้ไม่อั้นเหมือนกันเลยนะครับ โทรได้ไม่เกินครั้งละ15 นาทีเหมือนกันเลย ถ้าใครสนใจจะสมัครโปรตัวนี้ คุณก็เติมเงินเข้าไปในซิม 300 บาท แล้วกดรหัสดอกจัน 900 ดอกจัน 7597 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกได้เลยครับ อย่างที่บอกไป 2 โปรนี้มันจะมีเน็ต Max Speed แถมให้ 20 กิกะไบต์ด้วย เป็นเน็ตความเร็วสูงสุดเลย พอคุณสมัครโปรอะไรเสร็จอ่ะก็ให้คุณมากดรหัสดอกจัน 900 ดอกจัน 1128 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกครับ แล้วก็ต้องกดรหัสนี้ทุกเดือนนะครับ รอบต่อไปอ่ะพอคุณต่อโปรเสร็จอ่ะมีข้อความแจ้งโปรรอบต่อไปมา คุณก็กดรหัสสมัครตัวนี้เพิ่มได้เลยครับ แล้วก็ต้องกดภายใน 7 วันด้วยนะ หลังจากที่คุณสมัครโปรหรือต่อโปรเสร็จอ่ะไม่งั้นจะถือว่าคุณสละสิทธิ์นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่คุณควรจะต้องรู้ก็คือทั้ง 2 โปรนี้มันจะได้ True คูปองเป็นคูปองเงินสดแถมมาให้ด้วยนะครับ เอาไว้ซื้อของในเซเว่นในโลตัสในแมคโครได้เหมือนใช้เงินสดปกติเลย ทั้ง 2 โปรนี้มันจะได้มาเดือนละ 50 บาทยาว 6 เดือนนะครับ วิธีรับคูปองก็คือให้คุณกดรหัสดอกจัน 888 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกครับ รหัสตัวนี้ให้คุณกดทันทีหลังจากที่คุณสมัครโปรเสร็จนะครับ พอคุณกดรหัสเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีข้อความเด้งเข้าไปในกล่องข้อความของคุณ ในข้อความมันจะมีลิงก์แนบไปให้ด้วย พอคุณกดลิงก์ที่แนบมาเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยมันจะเด้งไปที่แอป True ID ในแอปให้คุณเลือกไปที่เมนูสิทธิพิเศษ แล้วเลือกคูปองที่คุณต้องการจากตรงนี้ได้เลยครับ ส่วนวิธีใช้ก็เข้าไปในแอป True ID เหมือนเดิมครับ ให้เลือกสิทธิพิเศษเหมือนเดิม แล้วก็เลือก My คูปองครับ มันจะมีคูปองที่คุณเลือกแสดงไว้ให้ คุณก็กดเข้าไป แล้วก็เอาบาร์โค้ดตัวนี้ไปให้พนักงานที่หน้าเคาน์เตอร์เขาสแกนจ่ายเงินได้เหมือนใช้เงินสดปกติเลย ตัวคูปองเนี่ยตอนนี้จะได้เฉพาะแค่ 2 โปรนี้เท่านั้นนะครับ โปรตัวอื่นจะไม่ได้ True คูปองแล้วนะครับ โอเค ต่อไปก็โปรตัวที่ 3 นะครับ ตัวนี้จะให้เน็ต max speed มาเดือนละ 10 กิกะไบต์บวกกับเน็ต max speed ที่เขาแถมให้ 10 กิกะไบต์ก็เท่ากับ 20 กิกะไบต์นะครับ หลังจากคุณใช้งานครบ 20 กิกะไบต์ปุ๊บเนี่ย มันจะปรับความเร็วมาที่ 15 mbps ที่คุณอีก 45 กิกะไบต์แล้วพอคุณใช้งานครบ 45 กิกะไบต์มันจะปรับความเร็วครั้งหนึ่งลงมาเหลือ 384 kbps และก็จะได้โทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายพ่วงมาในโปรให้ด้วย ถ้าใครสนใจสมัครโปรตัวนี้ คุณก็เติมเงินเข้าไปในซิม 250 บาท แล้วกดรหัสดอกจัน 900 ดอกจัน 1234 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกได้เลยครับ ต่อไปก็โปรตัวที่ 4 นะครับ ตัวนี้จะเป็นโปรเน็ตความเร็ว 15 mbps บวกโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายเดือนละ 200 บาท ตัวนี้ก็จะได้เน็ต max speed แถมมาให้ 10 กิกะไบต์ด้วยเหมือนกัน พอคุณใช้เน็ต max speed ที่เขาแถมมาให้ครบ 10 กิกะไบต์ปุ๊บเนี่ย มันจะปรับความเร็วลงมาที่ 15 mbps ให้คุณอีก 30 กิกะไบต์ครับ แล้วพอคุณใช้ครบ 30 กิกะไบต์มันจะติดฝับหรือลดความเร็วลงมาที่ 384 kbps แล้วก็มีโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายพ่วงมาในโปรให้ด้วยนะครับ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่เดือนละ 200 บาท ใครสนใจสมัครโปรตัวนี้คุณก็เติมเงินเข้าไปในซิม 200 บาท แล้วกดรหัสดอกจัน 900 ดอกจัน 1233 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกได้เลย สำหรับเน็ตแถม 10 กิกะไบต์ของโปรตัวที่ 3 กับตัวที่ 4 เนี่ย คุณก็ต้องมากดรหัสรับสิทธิ์เองทุกเดือนเหมือนกันนะครับ พอคุณสมัครโปรหรือต่อโปรเสร็จก็ให้คุณกดรหัสดอกจัน 900 ดอกจัน 1110 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกได้เลยครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นโปรเน็ตไม่อั้นแบบจำกัดการใช้งานกันบ้างนะครับ โปรแบบนี้จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ตัวแรกดู YouTube ได้ไม่อั้น อีกตัวหนึ่งดู TikTok ได้ไม่อั้น สำหรับโปรตัวแรกเนี่ยจะเป็นโปรเน็ตไม่จำกัดสำหรับเล่นแอป YouTube นะครับ จะเป็นเน็ตความเร็ว 10 mbps แต่ความเร็ว 10 mbps เนี่ยจะแยกเป็น 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกจะเป็นเน็ตความเร็ว 10 mbps แบบไม่อั้นไม่ลดสปีดสำหรับดู YouTube เท่านั้นครับ ใช้ได้ไม่อั้นก็จริง แต่จะไม่อั้นเฉพาะกับแอป YouTube เท่านั้นนะครับ แอปอื่นๆเนี่ยมันจะสลับไปใช้เน็ตจากส่วนที่ 2 ครับ เน็ตส่วนที่ 2 จะเป็นเน็ตความเร็ว 10 mbps สำหรับใช้งานแอปอื่นๆ นอกจาก YouTube ครับ ใช้งานได้ทุกแอปเลย แต่จะใช้งานได้แค่เดือนละ 20 กิกะไบต์เท่านั้นนะครับ แล้วก็จะได้โทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายพ่วงมาในโปรให้ด้วย โทรได้ไม่อั้นเหมือนกันเลยครับ จะมีข้อจำกัดเดียวเหมือนเดิมก็คือโทรได้ไม่เกินครั้งละ15 นาทีครับ แต่พอคุณโทรครบ 15 นาที คุณวางสายแล้วโทรใหม่ได้เรื่อยๆเลย โปรตัวนี้ราคาจะอยู่ที่เดือนละ 280 บาทนะครับ สามารถต่อโปรแบบอัตโนมัติได้รวมทั้งหมด 6 เดือนด้วย สำหรับใครที่สนใจสมัครโปรตัวนี้คุณก็เติมเงินเข้าไปในซิม 280 บาท แล้วกดรหัสดอกจัน 900 ดอกจัน 0280 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัวออกได้เลยครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นโปรเน็ตไม่จำกัดสำหรับในแอป TikTok นะครับ ตัวโปรก็จะให้เน็ตมา 2 ส่วนเหมือนกัน ส่วนแรกจะเป็นเน็ตความเร็ว 10 Mbps แบบไม่อั้นไม่ลดสปีดสำหรับดู TikTok เท่านั้นครับ ใช้ได้ไม่อั้นก็จริง แต่ใช้ได้ไม่อั้นเฉพาะ TikTok เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นการใช้งานแอปอื่นๆเนี่ยมันจะสลับไปใช้เน็ตจากส่วนที่ 2 ครับ เน็ตส่วนที่ 2 ก็จะได้เป็นเน็ตความเร็ว 10 Mbps สำหรับใช้งานแอปอื่นๆนะครับ ใช้งานได้ทุกแอปเลย แต่จะจำกัดการใช้งานไว้แค่เดือนละ 20 กิกะไบต์เท่านั้น แล้วก็จะมีโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายพ่วงเลยโปรให้ด้วย โทรได้ไม่เกินครั้งละ15 นาทีเหมือนกันเลยครับถ้าคุณโทรครบ 15 นาทีคุณวางสายแล้วโทรต่อได้ไม่อั้นเหมือนกันด้วย โปรตัวนี้จะอยู่ที่เดือนละ 280 บาทนะครับ ถ้าใครสนใจจะสมัครโปรตัวนี้ คุณก็เติมเงินเข้าไปในซิม 280 บาท แล้วกดรหัสดอกจัน 900 ดอกจัน 0281 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกได้เลยครับ สำหรับโปรเสริมเพิ่มความเร็วเน็ตเนี่ยมันจะเป็นแพ็กเกจเสริมของแพ็กเกจที่เราอธิบายไปตอนต้นอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นตัวเน็ตเสริมนี้คุณไม่สามารถสมัครใช้งานเปล่าๆได้นะครับ คุณต้องสมัครใช้งานแพ็กเกจตัวใดตัวหนึ่งที่เราอธิบายไปตอนต้นให้เรียบร้อยก่อน คุณถึงจะมาสมัครเพิ่มได้ครับ สำหรับแพ็กเกจเสริมเน็ตของ True ตอนนี้จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ตัวแรกจะเป็นแพ็กเกจเสริมเน็ตความเร็ว 15 Mbps ใช้งานได้ 10 กิกะไบต์ราคา 20 บาท ใช้งานได้ 7 วันครับ รหัสในการสมัครจะเป็นดอกจัน 900 ดอกจัน 8542 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัวออก ตัวที่ 2 จะเป็นแพ็กเสริมเน็ต Max Speed ครับ ใช้งานได้ 10 กิกะไบต์ราคา 30 บาท ใช้งานได้ 7 วันเหมือนกัน รหัสในการสมัครจะเป็นดอกจัน 900 ดอกจัน 8543 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัวออกครับ โอเคสำหรับเนื้อหาทั้งหมดของ True ในเดือนนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ คลิปนี้เสียงอาจจะแหบจะพร่าไปบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับ มันไม่ค่อยสบายครับมันไม่หายดีเท่าไหร่ เสียงมันก็เลยยังไม่กลับมาเหมือนเดิม แต่ยังไงยังไงก็ถ้าดูแล้วคิดว่ามันพอมีประโยชน์บ้างก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ จะขอบคุณมากๆเลยสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปนี้ก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่โอกาสหน้า ลาตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ